ไปเร็วๆมามามา
ทำแม่มีเฟรนช์ฟรายมาฝากด้วย
ซื้อเฟรนช์ฟรายมาฝากด้วยว่ะ
ในกล่องอ่ะ
มานี่มานี่
ยกมาเลย
เฟรนช์ฟราย
เออ เออมานั่งทางนี้มานั่งตรงนี้
นั่งทางนี้
เออ แม่ล่ะ
ไม่อยู่บ้าน
อ่าปล่อยมันมาคนเดียว
เอา
เออ นะป้าแอนขอบคุณป้าแอนนะ
ของป้าแตนของป้าแตน
ขอบคุณป้าแอน ของป้าแตนอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้าแตน
ถึงป่า
อืมเป็นปลาป้าแตน กินกับอะไรนะ
อันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด กินไม่เผ็ดนี่เหรอ กินอันนี้นะ
อาบน้ำ
อะไร
ฮะ
พระ อ่ะ
เออ
จ้ำ <laughs>
พี่ยังมีเฮาคือแม่เธอ
อ่ะจ้ำ นี่นะโอปูปูตัวใหญ่เนี่ย มิน
กินมะ
จ้ำปั๊บเลย กินไหม
กินมะ
ปูตัวใหญ่เนี่ย
ใหญ่
ตัวเบลอดูดูไข่มันก็มีนี่ โอ้ไข่
แล้วก็เคยกินอยู่ที่บ้านเด็กหน่อย
เด้อเคยกินที่บ้านแม่จอย
โอ้ ตอนนั้นใช่ไหม พี่พลอยเห็นพี่พลอยโชว์อยู่
ปูใหญ่ใช่ไหม โอ้ เอฟ ซี ส่งมาเฮอบ่
ปลาตัวใหญ่เหมือนตัวนั้น
อืม
อืม เอฟ ซี ส่งมาให้มินส่งมาให้พี่พลอยพี่พลอยเลยจ้ำป้อนน้องมินเลย
ไม่ใช่
ฮะ
มันมาจากไหน
มาจากนาเลยเฮ้ย มาจากนาเหรออ๋อไม่ใช่ เอฟ ซี ส่งให้มาจากนา ไม่ใช่อะไรนะ
เอ็มอยู่ที่บ้าน
เออจอย
จอด ก็ เจอคุณก็เจอเยอะจนกัน
เจอรถชนกัน โอ้ของเจ้า
เขาเป็นยังไง
เจอรถเขาเขาเขาเป็นยังไงบ้าง
เลือดออก
อ๋อ อ๋อ
ทำไมน้องมินกล้าดูอะ
น้องมินดูไปดูเหรอ
ไปไปถึงเรา ไปถึงแล้วคนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม แต่เลือดเต็มเลยใช่ไหมวันนั้นหนูไปกับเบ๊เหรอ
เออไปนะ เออไปน้ำเมมันหูจัก
น่ากลัวมากเลยอันตรายเนาะ
ไข่ไข่ปูไข่ปู ไข่ปูเหมือนพี่พลอยอ่ะอ่ะไข่ปูก่อนอ้ำไข่ปูก่อน อ้ำไข่ปูก่อนอ่ะวันนี้อยู่กับอยู่กับพี่ปาแอน
ไปยังอยู่
เป็นปลาอย่างยู อ่ะเอาเอาทำก่อนเป็นปลาหมดแล้ว
ยังเหลือนิดนึง
เอา อ่ะอ้ำ อ่ะอ้ำ อืมโอ้กินไข่ปู
แล้วแบบ
อืมเลอะปาก เลอะปากได้หาก็ได้ชูๆได้แอนในบ้านนี้
เดี๋ยว
เลอะปาก
แป๊บนึง
แม่ให้หนูขึ้นมาคนเดียวเหรอโอ้ย อืมหนูก็เก่งเนาะเดินขึ้นมาได้ หนูก็เก่งมากเลยเดิน
เอาแม่เอ็งจะปลูกมะเขือมึงมีเหรอ
เออไอ้ยังเราไปเอาขี้ฝุ่นมาอีก ปูฮะแล้วละปูเต็มฮะละปูมะเขือมะคิดมันได้กินฮะนะ
ยาชี
มะเขือพริก
ยาชีมีเผ็ดไหม
มะละกอปลูกทำ
ยาชี
ไม่ไม่เผ็ดอันนั้นซอสมะเขือเทศ
สวน มะเขือเทศไม่เผ็ด
มะเขือเทศ
แต่ว่าเราเอาขี้ฝุ่นนะมาเราไปแก้ขี้ฝุ่นมาแล้วก็ว่านซื้อมันเต็มหันแล้วก็ปูบัน คุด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  ทำเป็นสวนปลูก
โอ้ย เจ็บ
ที่รักส่งมามันว่านยามฝนมันมีออก
เอ๊ะเอ๊ะ บีบลงได้
อืม
จะได้เรื่องมาจุด
นะ อืม
ไม่งั้น
อ่ะเอากินกินเยลลี่ในเมืองสุรินทร์อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อุ๊ย ลุงเสือกลับสุรินทร์ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเสือก็เอามาให้
หรือลุงเสือซื้อมาฝาก
อ่ะร้องเพลงว่าได้เลยว่ะ เยลลี่ที่เมืองสุรินทร์มันว่าถ้าใครได้กินแล้วจะติดใจว่ะนั่นเลยว่ะ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นเป็นต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นนึกจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
เราพูดอย่างนี้เหรอ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
มัน เอาร้องดู หนูร้องไหมได้ไหม อยากกินกระนมไม่เป็น
อันนี้มันเผ็ดนะ
ไม่เคยกินไม่ได้
เอามันเผ็ดกินไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปเซเว่น วันนี้เราจะไปซื้อของอยู่
เซเว่นใกล้ๆเซเว่นใกล้ๆร้านเด็กกัน
อืม แล้วจะอยู่เฝ้านากับเมซี่บ่
อืมอยู่กับเจ้าล่ะ ไม่ต้องไปเลย
ไม่คนละ
ไป
ไปบ่อ่ะไปแล้วกินเร็วๆถ้าไปแล้วกินเร็วๆเออ
ก็ลงไปก่อนเลย
อันนี้ก็จะได้แวะมันเอาอาบน้ำซะก่อนนะ
เค็มเค็ม
เค็มเค็มบ่
เค็มเค็มหวานหวาน
เค็มนะเป็นปลาย
เค็มเค็มหวานหวาน มันว่าเค็มเค็มหวานหวาน
เออ หวานเลย
เค็มเค็มหวานหวานบ่เมียน
เกือบตัวนั้นลงละ ทำงานก่อน ไม่ลงไปพร้อมไปชี้เลย
อืมเดี๋ยวอาบอาบน้ำก่อนเพราะยังไม่ได้อาบน้ำอาบในเลยเนี่ย พามันไปอาบน้ำอีก แม่ทำอะไรนะ แม่ อาบน้ำแล้วให้หนูขึ้นมาบอก นึกว่าเสร็จแล้วตอนเมฆปลุกมันยังไม่ลุกบ่ตอนเมฆปลุกเจ็ดโมงนะ มีน้อยมีน้อยยังหลับอยู่บ่
ใช่ กำลังเล่นเกม
บ่
ใช่
โอ้ยใครเล่น
หนู
ไม่ต้องเล่นนะเวลานอนหนูก็ต้องนอน เวลา
แม่ก็เล่นพี่นาเดียก็เล่น
อ้าวเล่นหมดเลยบ่ ไม่มีใครบอกใครเลย โอ้ย อ่ะกินเยอะๆจะได้โตไวๆโอ้อร่อยโคตรอร่อย ของป้าแตนฝากไว้ให้มินน้อย
แต่ไม่กินหรือยัง
ไม่ได้กินแล้วเนี่ยมาให้มินน้อยกินนี่
ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากสกล
มันต้อง มันต้องมีจากเซเว่นด้วยนะ
เออ
มัน จริง
ทิ้งอ่ะ
คนเดียว
มันตกพื้นแล้วกินไม่ได้แล้ว
ตอนหนูอยู่ที่บ้านแม่ทำ ขนมตกอ่ะ แม่ก็หยิบมากินเลย
เด้อ เด้อ
ใช่
ทำหกแล้วไม่กินนะคะเพราะว่ามันจะ มีเชื้อโรค
มันจะเลิก มันจะเลิกอยู่ในท้อง
อืมมีเชื้อโรคอยู่ในท้อง
แต่จะเลิกมันก็จะ มันจะกินอาหารเราหมดเลย
อืมใช่มันจะกินอาหารเราหมดเลย เรากินไม่หมดอันนี้ก็จะไปให้หมา
เอ๊ะ
ให้หมาสองตัว
ทำไมให้หมา
อืมให้หมา
ให้หมาปลาดุกเหรอ
ให้หมาปลาดุกนี่จะไปให้นี่ จะเอามะเขือกับล็อกกี้
มะเขือกัดไหม
อืม ไม่กัด
เหรอ
นี่ไงไก่ ไก่เนี่ยไปให้พี่หมิว
โอเค
อืมพี่หมิวมาให้พี่หมิวกินไก่ อันนี้ก็ปูนี่จะให้พี่หมิว หนูจะกินไหมนี่ปูใหญ่นี่เอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเลย
ใช่
เอาก็
หนูชอบหนูชอบหนูชอบเป็นฝ่าย
ชอบเป็นไฟราย
ใช่
อืม ชอบเป็นไฟรายก็กินเป็นไฟรายลูก อืมกิน
ลายคิดดูนั่น
ดูอะไร
นู่น
หมาเหรอ
ใช่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ลักกี้นะ
อืมหมาชาวบ้าน
หมาชาวบ้านเขา
อืมหมาชาวบ้านเขา
มันไม่ใช่หมาหนูนะ มันก็เป็นกับหนูไปแล้วเช้า
อืม เหรอ
มันก็ไม วิ่ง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 เล่นวิ่งเล่นไป นู่นนู่น
อืม
แล้วแล้วหมาตัวนั้นแหละที่ที่มันที่มันอยู่ ที่มันอยู่กกอกอ่ะ
อืม
แล้วมันก็
มากินมากินลูกมากินมากิน
แล้วมันก็มุดใต้นี้อ่ะ
เหรอลูกใต้แบบนั้นเหรอ
ใช่ คือ
เอาอีกไหมนี่เอาอีกไหมปูนี่นี่กล้ามใหญ่จังเลยนี่ ปูกล้ามใหญ่ เราต้องเอาอันนี้มาทับกินกล้ามมันแล้วนี่
อันนี้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวเล็กตัวเล็กเอามามานี่จะกล้ามกินกล้ามใหญ่
มันตัวพ่อเหรอ แต่กินตัวพ่อเหรอ
อืม ตัวพ่อ
อย่าชี้
กินตัวพ่อกินตัวแม่
อันนี้กินไม่ได้นะพี่พลอยบอกว่ามันกินไม่ได้
ทำไม
มันบอกว่าพี่พลอยมันกินไม่ได้
เหรอ
ใช่
พี่พอไปเก็บที่ในนามาให้น้องเหรอ
ใช่ มันพี่พลอยบอกว่ามันกินไม่ได้
นะ นะ กินปู
เป็นปลา
กินเฟรนช์ฟราย
ชอบเป็นปลา
อืม ชอบเฟรนช์ฟราย
เอ้า ถ้ารู้จักแก๊งปะปแล้วก็แก๊งเบาอังแล้วก็แก๊งลักกี้ไปดูสองเพลงไหม
เหรอ
ใช่ ไปที่ไปดูสองเพลงเพราะว่าเขาต้อง
อืม
แจกเสื้อให้เด็ก
อืม เหรอ
ๆใช่ ยังไม่หมดอ่ะต้องมีหลายแก๊งเลย
เหรอ
แล้วก็ มีแก๊ง มีแก๊งมีแก๊งเราไปคิม
อืม มีแกงอะไรนะ
แก๊งเราไปคิม
เหรอ
เออ
อืมปูตัวใหญ่
เออ
กินให้หนำใจไปเลย
กัน ปูตัวนี้มาจากไหน
อืม
เอามาจากไหนปูตัวนี้
เอามาปูเอามาจาก บ้านลุงบ้านอันนี้
ป้าอะไร
บ้านป้า
มันบ้าอะไร
บ้านป้าบ้านป้าแตน
ป้า ป้า
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
ป้าก็เจ็บ
ป้าแตนก็เลยแบ่งมาให้น้องมินน้อยด้วย แบ่งให้ย่าซีกินด้วย
แล้วไฟอยากให้ซื้อให้
เป็นไฟป้าแตนซื้อให้หนู
เด็ก
ซื้อให้น้องมิน
เหรอ
อืม
แล้วปูก็ซื้อให้ยาชีเหรอ
ปูซื้อให้ย่าซี
เออเออ อืม
เนื้อปูแบบ นั่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ด้ามดีห้ามไม่ได้กินเด้อของดีๆแบบนี้ ไม่ได้กินนะคะ ถ้าอยู่กกอกไม่ได้กิน
มันมันรสชาติไม่อร่อย
อร่อยไหม
รสชาติไม่อร่อย
อร่อย
เราจะกินกรอบๆเลย
นะ
อืม อืม
เหรอไม่ลอง กินเปล่าๆเอาบ่
อ่ะอืม
ไม่ต้องจ้ำ
อืม
อืมเปล่า อืม อืม
ยายที่ไม่อยากอาบน้ำนานได้
อืมโอเค กินข้าวอิ่มก็กินเป็นปลาให้เยอะๆค่อยอาบ
ป้าแตนดูอยู่เหรอ
ไม่อยู่
ฮะ
ป้าแตนไปแล้วธุระแล้ว
ป้าแตนไปธุระที่ไหนอ่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
หาพี่โอมแล้ว
อันนี้จะหวานไหม
อืม
ไม่หวาน
ไม่หวานถ้าเป็นซอสมะเขือเทศ
หนูชอบมันหนูชอบมะเขือเทศเหมือนกัน
อืม
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวใจเยอะ แล้วทีนี้ใครดูอยู่ล่ะ
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวกินอีกแล้ว
อืม
อันนี้เดี๋ยวคืน ชุ่มชุ่มสองเรื่อง นี่ล่ะนี่ล่ะ เอาไปยาชิ
อืม
เอาไปยาชิ
อืมอันนี้อร่อยไหมนี่ มากินดูสิ
ไม่เอา
อืมก็อร่อยอยู่นะพี่เมย์ อืม
เรากินกับน้ำตาลไม่อร่อย แต่นี้มากินหนูไอ
อืม อร่อยอยู่ เอาไปให้พี่เหมียว ปูตัวนี้ให้พี่เหมียวนะ
แล้วนี้ล่ะเอาไปให้ใคร
ให้ พี่หมี ให้พี่หมีให้แม่หนูแหละ ให้แม่เปรี้ยว อันนี้จะให้หมานี่มันเหลือแล้ว
น้ำมะเขือด้วยเหรอ
ให้มะเขือ
แล้วลักกี้อ่ะ
อืมให้กะล็อกกี้นะด้วยกันนั่นแหละคลุกใส่ข้าวไว้ให้เขากิน เราเอาก้างมันออก เอาก้างมันออกเอาแต่เนื้อมัน
มันกินกินก้างมันไม่ได้
ไม่ได้
กินก้างปลาดุกไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันจะติดคอแล้วมันก็กินน้ำ
นั่นแหละ ก็เลยจะ
แล้วทีเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำก่อนนะ
อืม อืม หนูกินข้าวคำเดียวหนู หนูต้องกินอีก
หนูจะเอาซอส
ซอสมันมีไหมอ่ะมีบอกเอามาเอามา เอามาหนูน่ะ อืมปลา
ได้จะเลือก
ถึงไหนถึงกันนะคะปลา
ซอสอันไหน ระหว่าง
ย่าชอบมากเลย
ซอสเผ็ดระหว่าง
ซอสนี่เหรอ
ซอส ระหว่าง
นี่ซอสอันนี้เขาใส่ให้นี่ลูกนี่
ไม่ใช่ระหว่าง ซอสอันนี้ระหว่างซอสเผ็ด
สีแดง
สีแดงเป็นประเทศ
เดี๋ยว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 ชิมให้ดูก่อน อืมตอนนี้ก็อร่อยลูก ให้เอาไว้ป้าแอน
เอาอันไหน
เอาไว้ให้ป้าแอน
อ่ะเอาไปได้ชิ้นนี้
อืม เอาไว้ให้ป้าแอนกิน
เอาอันนี้หนูชอบอันนี้
อืม
หนู หนูไม่ชอบ อันอันแบบนี้หนูก็จะชิ้นนี้
อืม อืมอืม อร่อยเปรี้ยว นะ มาจะสีให้ อ่ะ หนูก็กินนะหนูต้องกินนะลูกอ่ะ กินนะ บีบบีบขึ้นมา บีบขึ้นมามันจะอร่อย อืม
อืมอันนี้อร่อย
อืม
อันนั้นไม่อร่อยเลย
อืมอร่อย ไปให้หมาก่อนนะนี่ ไปให้หมาหน้าแหลมก่อน หมดแล้ว
หมาหน้าแหลมอะไร
หน้าแหลมนั่นนะ
ไม่ใช่ หมาอีแดง
คลิปนี้ หมาอีแดงบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี